โยโย่สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วกับช่อง Gee Money and More Channel นะคะ ช่องที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครการเงินก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะคะ โดยที่ช่องของกีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องการเงินการลงทุนนะคะ เป็นทุกๆอย่างนะคะที่เกี่ยวกับเงินเลย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในพวกหุ้นกองทุนเงินฝากทองคำคริปโตอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างที่เราจะนึกออกนะคะ รวมไปถึงการพัฒนาตัวเองด้วย ถ้าใครที่ได้ผ่านมาดูแล้วยังไม่ได้ subscribe นะคะ ก็พูดเหมือนเดิมว่าฝากช่วยกด subscribe กันไว้เลย เพราะว่ากิเชื่อว่าช่องของกีเนี่ยจะทำให้ชีวิตของคุณ การเงินของคุณดีขึ้นแน่นอนนะคะ กดกันเลยค่ะ ค่ะโอเค และสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ ที่กีเลือกขึ้นมาทำคอนเทนต์เนี่ยก็คือได้มาจากการแนะนำของเพื่อนๆเลยแหละ เพราะว่าหลังจากที่ลงคลิปที่แล้วไปนะคะ ว่าลงทุนแล้วได้ เจ็ด ล้านบาทเนี่ยก็มีหลายๆคนนะคะ ที่อยากให้กีออกมาแชร์เรื่องของด้าน dark side บ้างนะคะ dark side ก็คือเรื่องของด้านขาดทุน เพราะว่าในการชีวิตการลงทุนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่สิ่งสวยงามเสมอไปใช่ไหมวันนี้ก็จัดให้ค่ะ วันนี้นะคะกีจะมาแชร์ประสบการณ์มาเล่าประสบการณ์ถึงการขาดทุนนะคะ ที่แบบมันแรงที่สุดในชีวิตนะคะของกีซึ่งไม่ได้มีครั้งเดียวนะคะ มีถึงสองครั้งสองครั้งด้วยกันเลยนะคะ และความแรงเนี่ยแรงแค่ไหนก็คือต้องบอกว่าแรงขั้นแบบว่าล้างพอร์ตเงินหมดไปเลยนะคะแล้วก็เราต้องเริ่มใหม่เริ่มใหม่จากศูนย์นะคะ ซึ่งแต่เราก็ไม่ท้อวันนี้นะคะ ก็จริงๆไม่ได้อยากจะมาแชร์เรื่องแบบเศร้าๆให้ทุกคนหดหู่เนาะเพราะกิเชื่อว่าตอนนี้โควิดมันกำลังกลับมารุนแรงอีกรอบใช่ไหมพอร์ตของคนหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนแน่นอนว่ามันต้องมีตัวแดงไม่แบบบางคนยังไงก็ต้องขาดทุนอะเออเพราะว่าตัวกี่เองอย่างเงี้ยหุ้นกี่ก็แบบลบลงมาก็เยอะเหมือนกัน วันนี้นะคะเราจะมาให้กำลังใจกันกี่เข้าใจว่าทุกคนเหนื่อยทุกคนเครียดนะแต่ว่าก็อยากเป็นกำลังใจให้แล้วอยากให้เรานะคะฉวยโอกาสในช่วงนี้แหละที่เราแบบกักตัวนะคะเออไม่ใช่กักตัวสิที่เราโดนล็อกดาวน์อยู่ที่บ้านเนี่ยเอาเวลาเนี่ยมาพัฒนาตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ทั้งสุขภาพร่างกาย สุขภาพทางใจและที่สำคัญก็คือสุขภาพทางด้านการเงินด้วยนะคะ วันนี้กีก็อยากเป็นส่วนหนึ่งละกันที่มาแชร์ประสบการณ์พังๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนอะแล้วกีก็หวังว่าประสบการณ์อันเนี้ยมันอาจจะช่วยใครหลายๆคนนะคะ ให้แบบไม่เจอสิ่งที่กีเจอมาก่อน เพราะว่ากีต้องบอกว่าจริงๆแล้วในรุ่นในในรุ่นสมัยที่กีเล่นหุ้นอะนะโหพูดเหมือนนานมากเลยอะสมัยที่กีเล่นหุ้นอะคือต้องบอกว่าคอมพิวเตอร์อะมันไม่ได้ advance ขนาดนี้นะคะ ก็คือเมื่อก่อนอะตอนเล่นอะกียังใช้ บี บี อยู่เลยตอนที่กีเริ่มเล่นหุ้น แล้วก็คือแบบ ทุกอย่างมันข้อมูลข่าวสารอะไรเงี้ยมันไม่ได้ flow ขนาดนี้แล้วก็มันไม่มีใครที่จะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์แบบขาดทุนประสบการณ์กำไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นอะ YouTube อะมันยังไม่ได้บูมขนาดนี้เลยนะคะ คือเรียกง่ายๆว่าสื่อตอนนั้นอะมันโดนค่อนข้างปิดกั้นจะมีก็แต่เป็นแบบหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นหนังสือพิมพ์ทันหุ้นอะไรอย่างงี้มากกว่า แล้วก็คนรอบตัวกี่อะไม่มีใครเล่นหุ้นเลยนะซึ่งกี่มองว่าจริงๆตอนนี้มันเป็นประโยชน์มากนะถ้าเกิดว่ากี่ได้เอาประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังมาเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ไม่เจอสิ่งที่กี่เจอเนาะ โอเค แล้วก่อนที่เราจะมาฟังแบบเรื่องของความพังนะคะ เรามาเริ่มในจุดเริ่มต้นตั้งแต่ mindset การลงทุนกันก่อน กี้อยากเน้นย้ำตรงนี้เลยนะคะว่าอยากให้ทุกคนอ่ะมีเป้าหมายในการลงทุนที่ชัดเจนนะคะ มีทั้งเป้าหมายที่เป็น abstract เป้าหมายที่เป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอะไรก็ได้ว่าไป คือยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นว่าสมมติกี่เนี่ยตั้งแต่กี่เริ่มเล่นหุ้นเป้าหมายที่เป็น abstract สูงสุดเลย คือกี่คิดว่า จะทำยังไงก็ได้คือแบบกี่อยากรวยด้วยหุ้นนะคะ คิดอย่างเดียวเลยว่าวันหนึ่งฉันจะต้องรวยด้วยการลงทุนให้ได้อะไรเงี้ย เพราะว่ากี่มองว่าการลงทุนเนี่ยตลาดหุ้นอ่ะมันเป็น fair game มากเลยนะเพื่อนๆว่าแบบถ้าคุณมีความรู้ ถ้าคุณทำการบ้านเยอะกว่าคนอื่น ถ้าคุณขยันมากกว่าคนอื่น สุดท้ายแล้วอ่ะผลตอบแทนคุณสามารถรวยจากตลาดหุ้นได้ ถ้าเราขยันมากพอนะคะ แล้วก็กี่เคยแบบเหมือนคุยกับผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือคนนึงมากเลย ซึ่งเขาเป็นเซียนหุ้นด้วย แล้วเมื่อก่อนตอนที่กี่ยังเล่นหุ้นแบบไร้สาระเล่นหุ้นปั่นเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกกี่ว่าแบบเนี่ยแบบกี่เป็นคนที่เรียนหนังสือได้ดีใช่ไหมทำไมกี่ไม่แบบศึกษาหุ้นทำไมไม่อ่านข้อมูลหุ้นไม่ไม่ดูหุ้นให้เหมือนตอนที่กี่แบบจะสอบคิดซะว่าแบบเป็นการสอบตอนมหาลัยอะไรเงี้ยว่าเรากำลังจะสอบเราอ่านหนังสือหนักแค่ไหนอะแล้วเล่นหุ้นมันเหมือนกันทำไมไม่อ่านให้มันเยอะอย่างนั้นล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็ฟังเราก็เก็ตแบบเออจริงว่ะทำไมเราไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็คือแบบเริ่มอ่านอ่านเยอะมากนะคะต้องบอกว่าคนที่เล่นหุ้นอะที่สำคัญคือการอ่านเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันมาจากพื้นฐานมาจาก fundamental เนอะถ้าเราไม่อ่านอ่ะเราจะไม่รู้เลยเราจะกลายเป็นเหมือนแบบเทรดเดอร์สายซิ่งหรือว่าเล่นอะไรก็ไปตามๆเขาถ้าเราไม่มีความรู้จริงๆนะตรงนี้ฝากไว้เลยอันนี้คือเป็นเป้าหมายระยะยาวว่าแบบคุณมองตัวเองยังไงนะคะในการเล่นหุ้นส่วนเป้าหมายระยะสั้นอะที่เราจะตั้งเป้าหมายเนี่ยมันจะต้องเป็นเป้าหมายที่เราทำไปถึงได้ด้วยอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าถ้าตอนนี้คุณมีเงินแสนหนึ่งแล้วคุณบอกว่าเออสิ้นปีอยากได้แบบสามล้านถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเป้าหมายที่มันเป็นไปได้ด้วยอย่างเช่นอาปีนี้ฉันอยากได้แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีเป้าหมายเสร็จปุ๊บอะเราก็จะดำเนินไปตามเป้าหมายนั้นๆเองอ่ะโอเคมาฟังกันเลยดีกว่าก็คือครั้งแรกก่อนนะคะที่ขาดทุนแรงๆครั้งแรกเลยก็คือตอนนั้นอะเล่นหุ้นมาแบบสักระยะหนึ่งแล้วซึ่งต้องบอกว่าความแรงหรือไม่แรงอ่ะมันเกี่ยวกับว่าเงินจำนวนเงินในพอร์ตด้วยนะสมมุติว่ากี่มีแสนนึงแล้วมันหายไปเลย แปดหมื่น อันนี้กี่เรียกแรงก็คือว่าตอนนั้นก็ประมาณปี สองพันสิบหก ใช่ไหมที่บอกแล้วก็กี่เล่นหุ้นมาตั้งแต่ปี สองพันแปด นะตอนนั้นก็คือเรียกว่ามีประสบการณ์มาก็ค่อนข้างแบบเยอะประมาณแปดปีแล้วนะยังพลาดได้ตอนแปดปี และความพลาดนะคะก็คือว่าตอนนั้นอากีอะไปเล่น derivative warrant ซึ่งมันเป็นอนุพันธ์ชนิดหนึ่งใช่ไหมที่มันมีการอ้างอิงกับหุ้นรายตัว ซึ่งหลายๆคนถ้าเกิดว่าลงทุนอยู่น่าจะรู้จักแหละ แล้วมันก็เป็นแบบอะไรที่มันเป็นสายซิ่งนะคะ และตอนนั้นเองก็คือที่กี่โดนแรงจริงๆเนี่ยมันเป็นตัว ดี ดับเบิลยู ของ Advance ซึ่งเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเขาจะมีการประมูลใบอนุญาต ตอนนั้นเหมือน สี่จี หรืออะไรเนี่ยแหละ น่าจะเป็น สี่จี นะ ที่มี True มี ดี แท็ก มี Advance อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ซึ่งตอนนั้นกี่ก็ study นะคะ อ่านเยอะมาก แล้วก็คาดการณ์คือทุกโบรกเลยทุกสำนักคาดการณ์ว่าเนี่ย Advance จะได้ประโยชน์สูงสุดอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นะคะ แล้วตอนนั้นก็คือกี่ต้องการแบบเหมือนใจก็คืออยากจะเข้าไป bet แหละ เออ คืออยากจะแบบเหมือน double up port ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วกี่ก็ลงลงไอตัว derivative warrant นะคะของ Advance ก็ลงนะคะ ลงเยอะอยู่ก็คือเรียกได้ว่าตอนนั้นแบบอัดจัดเต็มเลยอะเป็นคนกล้าด้วยไง กล้าได้กล้าเสียใช่ไหมแล้วคิดว่าอันเนี้ยแน่ๆแล้วมันชัวร์แล้วมีความมั่นใจมาก สุดท้ายนะคะ ผลจากการประมูลก็คือว่าสรุปว่าอะ Advance ได้จริง แต่ว่ามันเป็นการได้ใบอนุญาตในราคาที่มันแพงมากนะคะ แล้วตลาดเนี่ยตีความออกมาเป็นทางตรงกันข้ามกันก็คือว่าการที่ได้ใบอนุญาตแพงขนาดเนี้ยมันจะทำให้ต้นทุนของ Advance เนี่ยมันสูงขึ้นมากๆนะคะ โดยที่ Advance เนี่ยอาจจะไม่ได้กำไร เรื่องราว story มันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ แล้วเพื่อนๆเชื่อไหมว่า ดี ดับเบิลยู นะ คือไหลแบบไหลเละเลยอะเละจริงๆ เละจนแบบเหมือนตอนนั้นอะเรียกได้ว่าจากเงินเจ็ดหลักอะเหลือห้าหลัก ก็คือหลักล้านเหลือหลักหมื่นอะเพื่อนๆคิดดูมันมันร่วงแรงมากเพิ่งกี่จำรายละเอียดไม่ได้ว่ามันร่วงแบบอีท่าไหนอะไรยังไงนะ แล้วคือตอนนั้นอะเป็นประสบการณ์ที่แบบแย่มาก พอมันเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วมันไม่ได้มีแค่ตัวกี่คนเดียว เพราะว่าตอนนั้นอะมันก็มีแบบเหมือนเพื่อนที่เขาไว้ใจให้เราลงทุนให้อะไรเงี้ย ซึ่งกี่ก็เอาเงินเพื่อนไปเล่นเหมือนกัน แล้วก็โดนเหมือนกันนะคะ โดนกันหมดเลย ซึ่งตอนนั้นแบบเข็ดเลยอะนอนร้องไห้ไปเป็นแบบอาทิตย์เลย คือมันเศร้ามากจริงๆว่าแบบเหมือนพอร์ตมันหายไปหมดเลยที่เราปั้นมานึกออกไหมคะ ก็ช่วงนั้นไปสงบจิตสงบใจทำสมาธินะ ก็อินกับพุทธศาสนาไปช่วงหนึ่งนะคะ รักษาจิตใจเยียวยา ก็คือสิ่งที่ take up ได้จากตรงนี้นะคะ ก็คือกีคิดว่าอย่ามั่นใจจนเกินไปหนึ่งแล้วก็สองคือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นด้วยด้วยตัว nature ของ derivative warrant อะมันเป็นอะไรที่เสี่ยงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเล่นแล้วเราไป all in กับมันอีกอะมันคือเรียกได้ว่าโคตรเสี่ยงเลยนะเพื่อนๆ คือต้องบอกว่าตอนนั้นอะที่กล้าเล่นเยอะอะเพราะว่าเงินที่ปั้นมาส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้ก็ได้มาจาก ดี ดับเบิลยู เยอะเหมือนกัน แต่พอมันได้มาเยอะแล้วกิไป bet แบบในช็อตเดียว มันโดนแบบดอดาวนะคะ คือเกือบหมด เรียกว่าเกือบหมดเลยจริงๆ แล้วก็ตอนนั้นเข็ดไปเลย เพราะว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ในตลาดหุ้นนะคะ ก็คืออันนั้นเป็นรอบแรกที่โดนแรงมากแล้วก็ล้างพอร์ตไปเลย แล้วกี่ก็สัญญากับตัวเองว่าต่อไปนี้จะไม่เล่น derivative warrant อีกแล้ว แต่จริงๆ ปัจจุบันก็มีแอบแอบเล่นอยู่บ้างนะ แต่ก็คือไม่กล้าแบบบ้าบิ่นเท่าตอนนั้นแล้วนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ครั้งแรกอ่ะอันอันที่สองนะคะ ประสบการณ์ที่สองเนี่ยจริงๆโดนหนักมาก โดนหนักกว่าครั้งแรกด้วย ถ้านับเป็นจำนวนเงินนี่คือหนักเลยนะคะ แล้วก็กี่เชื่อว่าตัวอย่างเนี้ยเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยที่ทุกคนต้องเคยเจอ นั่นก็คือ เป็นการซื้อหุ้นโดยที่มีคนมาบอกค่ะ มีผีพรายนะคะ คนกระซิบมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมา เดี๋ยวมันจะมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วกี่ก็คือต้องบอกว่ากี่ไม่ได้แบบมั่วซั่วนะว่าใครบอกแล้วเชื่อแล้วไปซื้อตาม all in ขนาดนั้นไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเนี่ยคนที่มาบอกหุ้นกี่เนี่ยเป็นผู้บริหารใหญ่เลยของบริษัทนั้น ก็คือเราคิดว่าเราสนิทกันอะไรเงี้ยมีความ special ในระดับหนึ่งแล้วกันอ่าแล้วกี่ก็เชื่อนะคะ แล้วก็คือจุดแรกที่เขาบอกอะราคาหุ้นอะมันอยู่ที่ประมาณแบบ หนึ่งจุดแปด เออ ตอนนั้นมันอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด จำราคาได้แม่นเลย กี่ก็เข้าไปซื้อ พอซื้อไม้แรกเสร็จปุ๊บใช่ปะมันขึ้นให้เราดีใจอยู่ประมาณ สอง วันค่ะ ก็ขึ้นไปแบบ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แล้วเสร็จปุ๊บ พอหลังจากวันที่สามค่ะ มันตกฮูบลงมาตกฟลอร์เลยนะคะ ประมาณลบลงมา สามสิบ แล้วคือตอนนั้นกี่ทำงานอยู่ไม่ได้เช็ค พอมาดูทีแบบช็อกค่ะ ช็อกโลกมาก ตกใจอะไรเงี้ย เราก็แบบเหมือนรีบรีบโทรไปถามพี่เขาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่อะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อไม่มีอะไร เป็นการสลัดเมาอะไรเงี้ย ไม่ได้มีข่าวอะไร แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมา เดี๋ยวมันจะมาก็ยังให้ความหวังเรานะคะ ให้เราถือรออะไรเงี้ย หรือแล้วก็บอกว่าให้กี่ซื้อเพิ่มอีก อ่ะ เราก็ด้วยความที่เราเชื่อใช่ไหม เราก็ซื้อเพิ่มอีกค่ะ จัดไป ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่ม แล้วสิ่งที่กี่ทำอ่ะ คือเรียกง่ายๆว่าทุกครั้งที่เจอเขา เขาให้ความมั่นใจกับเรามากมากๆเลยนะ อะไรเงี้ย แล้วก็กี่ขายตัวที่เป็น winner ในพอร์ตนะคะ ก็คือแบบตัวที่เราได้กำไรอะไรเงี้ย ขายออกมา แล้วก็มา weight ตัวนี้นะคะ ให้ต้นทุนอ่ะมันต่ำลง เพราะว่าเราทำใจไม่ได้จริงๆกับการแบบ loss เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย เชื่อไหมว่ากี่ weight นะคะ weight ไปเรื่อยๆ weight จนกระทั่งเงินหมดค่ะ ขายทุกตัวหมดทั้งพอร์ต จนเหลือแค่ตัวนั้นตัวเดียว เพื่อนๆคิดดูแล้วกี่ติดหุ้นตัวนั้นอะเชื่อไหมว่านานมากนะคะ ประมาณแบบสองปี ประมาณสองปี แล้วกี่ค่อยถามเขาบอกเฮ้ยพี่แบบทำไมมันไม่มาไม่มาเขาก็แบบเออพอดีปีนี้เหมือนตลาดมันไม่ค่อยดีแหละอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่เล่นกันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้ามาก็คือเขาก็จะให้ความหวังเราเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่ไหมอ่ะเราก็ซื้อซื้อซื้อไป แล้วมันมีจุด peak อีกจุดหนึ่งนะคะที่ทำให้กี่โดนหนักขึ้นกว่าเดิม ก็คือว่าหุ้นตัวนั้นอ่ะมันมี warrant ด้วยใช่ไหม warrant ก็คือมันจะเป็นใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่มีราคาถูกกว่าหุ้นของจริง เพราะว่าไอใบ warrant อันเนี้ยเราสามารถเอาไปแปลงเป็นหุ้นจริงได้นะคะ แต่รายละเอียดขอไม่ลงลึกละกันเรื่องของ warrant แล้วกี่ก็เหมือนได้ไอเดียว่าโอเค ถ้าไหนๆถ้ามันจะมาแล้วอ่ะกี่แปลงหุ้นแม่ให้มันเป็น warrant ให้หมดเลย เพราะว่าเวลาขึ้นอ่ะมันจะได้แบบขึ้นเร็วขึ้นแรงนะคะ ซึ่งกี่จะได้ได้ทุนคืนเร็วๆ กี่ก็แปลงหุ้นแม่ทั้งหมดเลยค่ะไปเป็น warrant แล้วหลังจากนั้นเชื่อไหมคะว่าหุ้นมันลงต่อ <laughs> หุ้นมันลงต่อหนักมาก คือตอนนั้นแบบโอ้โหแล้วจาก warrant นะเวลาลงอ่ะมันลงแรง มันลงแรงยิ่งกว่าหุ้นอีก คือกี่โดนแบบโดนกระหน่ำมากเลยนะคะ ตอนนั้นจนแบบเหมือนแทบไม่เหลือมูลค่าเลยอ่ะในหุ้นตัวนั้นอ่ะ จนสุดท้ายคิดว่า เออกำขี้ดีกว่ากำตดคำนี้เลยแบบเหมือนมันไม่เหลืออะไรแล้วอะอย่างน้อยยังมีแบบ อย่างน้อยมันมีแบบได้คืนมาหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยมันยังโอเคก็เลยขายค่ะขายไปเลยแล้วคือตอนนั้นเข็ดเลยนะคะ อันนี้ฝากไว้เลยว่าทุกคนต้องเคยเจอมันจะมีแบบคนที่คุณสนิทเพื่อนพี่ป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเหมือนทำตัวหวังดีนะคะ แล้วก็มาบอกหุ้นคุณอะไรอย่างเงี้ยและเชื่อค่ะว่าหลาย ๆ คนมือใหม่เนี่ยถ้าคุณไม่มีความรู้มากพอคุณก็อาจจะเหมือนแบบไปซื้อตามไปเชื่อเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะฟังไว้เลยนะคะ ประสบการณ์เนี้ยของกีคือ หลังจากนั้นอ่ะกีไม่เคยเชื่อใครอีกเลย ไม่ว่าใครจะมาบอกหุ้นอะไร ซึ่งทุกวันนี้มีคนมาบอกหุ้นเยอะมากนะเดี๋ยวก็แบบตัวนู้นตัวนี้อะไรเงี้ยแต่ไม่เคยเชื่อ ถ้าจะซื้อจริงๆก็คือว่าอ่ะเอาชื่อหุ้นมาเราไป study เองก่อน ไปดูงบไปดูอะไรเงี้ยต่างๆ แล้วถ้ากี่มองว่ามันโอเคมันซื้อได้ก็จะซื้อนะคะ ก็อันนี้ฝากเตือนไว้เลยว่าตัวอย่างเนี้ยมันคลาสสิกมากนะคะแล้วคนเจ๊งมาหลายคนแล้วอะกับอะไรแบบเนี้ยคือถ้ามันเป็นข่าววงในจริงๆอะ กี่ว่ามันไม่มาถึงเราหรอก ถ้าเราไม่ใช่แบบลูกหลานหรือว่าเป็นคนในครอบครัวของเขานะคะ จริงๆเราก็แบบเหมือนเป็นเม่าตัวหนึ่งอะซึ่งเราเลือกได้นะคะที่เราจะไม่เป็นอย่างนั้น นั่นก็คือเราต้องใช้ความรู้นะคะในการเข้าสู้ ซึ่งอะจบแล้วค่ะสำหรับประสบการณ์อาจจะสั้นๆนะคะ แต่คือเจ็บหนักมากจริงๆ แล้วกี่คิดว่าแบบอันนี้อยากให้ทุกคนอะฟังไว้เลยอะเออเรื่องของการเชื่อคนอื่น เรื่องของการเข้าไปเบสหรือว่าความอันตรายนะคะของตัวพวกตราสารอนุพันธ์อะไรต่างๆ เพราะว่ามันสามารถทำให้เงินของคุณอะมันเหลือศูนย์ได้เลยเออก็อันนี้ประสบการณ์นะคะ จากพี่สู่น้องหรือว่าจากน้องสู่พี่หรือว่าทุกๆคนที่ได้ผ่านมาดูอะไรเงี้ยกี่ก็คิดว่าทุกคนอาจจะได้อะไรมั่งแหละจากเรื่องที่กี่เล่าในคลิปนี้นะเออก็วันนี้นะคะจบแล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากช่วยกันกด subscribe นะคะ ช่อง Gee Money and More ให้กี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการให้กี่ทำคลิปต่อไป แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ ช่องก็คือคอนเซ็ปต์ของกี่ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนนะกี่อาจจะมาเป็นแชร์เป็นประสบการณ์นั่งคุยกันหรือว่าเรื่องของการเทรดอะไรอย่างงี้นะคะ อาจจะไม่ได้แบบเป็น education จ๋าแล้ว เพราะว่าในการทำคลิปที่มันแบบเนื้อหาเยอะๆจริงๆมันใช้เวลาเยอะมาก ซึ่งตอนนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะพยายามสอดแทรก ถ้าเกิดว่าใครมีเนื้อหาอะไรหรือว่ามี topic มีคอนเทนต์อะไรที่อยากรู้นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่าง ถ้าเกิดอันไหนน่าสนใจนะ เดี๋ยวกีก็จะหยิบยกมาทำเป็นคลิปคลิปหน้าแล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ดูกันจนจบ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการลงทุนนะคะ สู้ๆค่ะ บาย